รองผบตรได้มอบหมายให้ผมนะครับ ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้มา ตรวจเยี่ยมนะครับสองโครงการที่อำเภอจตุรัสนะครับก็คือโครงการตำบลยั่งยืนร้อยตำบลนะครับ ซึ่ง ได้รับรางวัล ตำบลดีเด่นต้นแบบนะครับ สามารถ ส่งส่งคืนผู้ป่วย ที่เสพยาเสพติดนะครับ กลับคืนสู่ชุมชนในขณะนี้เนี่ยได้ เจ็ดสิบ คนนะครับ แล้วก็อยู่ระหว่างการ ดำเนินการเพิ่มเติม อีก หกสิบ คนนะครับจาก สองร้อยสิบ คน
ก็สำหรับตัวผมเนี่ยรู้สึกดีครับคือว่า ทีแรกก็ตั้งใจจะเลิกแต่พอมี หลายอย่างมีทุนมีอะไรเข้ามาก็ ถือว่าดีดีดีมากเลยครับ ก็คือว่า ออกจากงานกลับมาบ้านไม่มี อยู่ว่างๆไปไปมา พอดียาเสพติดมันก็เริ่มเยอะในหมู่บ้าน เลยรวมตัวหันกลับไปอีกรอบ
คราวนี้ เราอบรมอบรมเรื่องอะไรครับ
ก็ อบรมฝึกฝีมือนะครับฝึกฝีมือ ซ่อมพัดลม เตารีดหม้อหุงข้าวเป็นพื้นฐานครับผมก็จบ ปวสไฟฟ้ามาครับก็มีพื้นฐานอยู่บ้าง แต่ก็มาต้องมาฝึกอบรมเอาแต่ละสาขา จะซ่อมอะไรก็ต้อง ต้องมาศึกษาของสาขาแต่ละอย่างออกไปอีกทีหนึ่งครับ
ที่นี่เป็นต้นแบบของการดำเนินการชุมชนอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกิดจากความร่วมมือร่วมใจนะครับของ ความตั้งใจจริงนะครับในการทำงานของทุกภาคส่วน ที่มีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับที่มาโครงการนี้เป็นโครงการในเชิงป้องกัน